มีตัง มีตังร้องทำไม ร้องทำไม อุ๊ย อันนี้มันดึกแล้วนะ หนูเพิ่งตื่นน่ะ มันไม่ใช่ตอนกลางวันนะ มันจะ 5 ทุ่มแล้ว มันไม่ใช่เวลาไปเล่นแล้ว โอ๊ย ตัง มันกี่โมงแล้วลูก แล้วใครบอกให้นอนตอนเย็น เพิ่งตื่น คิดว่าช่วงกลางวันอยากออก ดูดูดู อ้าว แล้วมันจะออกยังไง มันดึกแล้ว ไม่มีใครเขามา ไม่มีใครเขาเดินเล่น มันดึกมันดื่นแล้วลูก มัน 5 ทุ่มจะเที่ยงคืนแล้ว หนูจะไปไหน ออกไปไม่ได้ หลับตอน 5 โมงเย็นก็เป็นงี้แหละ บอกแล้ว น้องจะไปหาใคร ฮะ มันไม่มีใครเขาออกมาเล่นแล้ว เขานอนกันหมดแล้ว ไม่ได้